สวัสดีครับ ผมผู้บ่าวรถไถครับ มาเบิ่งของเล่นใหม่ครับ ของทีมงานแสงสิริ โอ้ อันนี้เป็นต่อชุดบุ้งกี๋มาใหม่ครับ เป็นไงล่ะครับ เหนียวบ่ อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังครับนี่ คีบติดบุ้งกี๋บ่ 5055E ครับ เดี๋ยวเบิ่ง ตักได้หลายปานใด โอ้ ยังแจ๋วเลยครับ ของแปลกครับ คนไทยมักดัดแปลงอยู่แล้วครับ ของเดิมมันเป็นคีบครับ แล้วตัวนี้เถ้าแก่ผมมันซื้อคีบมา มันแถมบุ้งกี๋นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนใส่บุ้งกี๋ก็คือต้องถอดปากมือคีบมันออกนะครับ แต่ว่าซึ่งอยู่ร้านเนี่ยก็ซื้อมันพร้อมนะครับ ถ้าเราสิถอดคีบออกใส่บุ้งกี๋จั่งซี้ มันใช้เวลาโดนครับ มันยุ่งยากนะครับ อันนี้ทางพี่ยุทธเพิ่นก็เลยมีโครงการนะครับ ความคิดดัดแปลงแบบคีบติดบุ้งกี๋เลยนะครับ แบบบ่ต้องถอดชุดปากคีบออกนะ นี่ครับ อันนี้บุ้งกี๋มานำคีบครับเนี่ย ดัดแปลงใส่แบบนี้เลย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งรีวิวครับ ว่าเพิ่นยึดใส่กันแบบใดนะ นี่ครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันนี่เป็นหนักๆ ไปจักหน่อยครับเนี่ย ฮะ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับผม เมื่อกี้เถ้าแก่เอิ้นครับ นี่ครับ ของเล่นใหม่ครับ ชุดคีบบวกบุ้งกี๋นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งความจุบุ้งกี๋นะครับ ความจุบุ้งกี๋หน้ากว้างตัวนี้ประมาณ 2 เมตรครับ ลึกกับประมาณ 80 เซนครับ อาจจะประมาณคิวกว่าๆ ครับ ถ้าตักเพียงปากมันนี่นะครับ นี่ครับ เนี่ย ออกแบบตัวนี้นะครับผม อันนี้ให้โรงกลึงเพิ่นเฮ็ดให้ครับ ของเดิมบุ้งกี๋จะมีหู เงียบหูต่อกับสลักแขนคีบตัวนี้นะครับ แต่ว่าโรงกลึงเพิ่นตัดออกนะครับผม ตัดออกแล้วก็เชื่อมตัวยึดใหม่นะครับ นี่ใส่ตัวยึดกับชุดคีบนะครับผม มีน็อตสี่ตัวครับ น็อตประมาณเบอร์ 32 ครับ ประมาณนะครับผม นี่เลยเพิ่นเฮ็ดหูแบบนี้ครับ ก่อนหน้านี้ก็มีประสบปัญหานะครับ เรื่องการถอดออกนะครับผม ใส่คีบใส่ตักพวกนี้ครับ มันช้านะครับ เสียเวลา มันยุ่งยากครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นก็เลยนี่ครับ ดัดแปลงใส่แบบนี้เลยนะครับ เมื่อกี้บ่ได้พาเบิ่งแบบการทำงานแบบเต็มระบบนะ เถ้าแก่เอิ้นผมครับเมื่อกี้ นี่ครับ วางคีบกับตักก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ เวลาวางลงมันก็อยู่ท่านี้ คีบนี่อ้าออกได้อีกหน่อยนึงครับ บ่รู้ว่าตักได้หลายปานใด <laughs> ประมาณ 300-400 โลครับ เพราะว่ามันหนักตื่มกันนะครับ เฉพาะชุดคีบนี่ก็หนักแล้วเด้ครับนี่ อันนี้มาพ่วงแบบนี้อีก แต่ว่าเฮาก็สะดวกสบาย เวลาถอดออกถอดเข้านะครับ นี่แบบนี้เลย ใส่สี่หูยึดขึ้นมาแบบนี้ครับ ของเก่านี่ปาดถิ่ม แล้วก็เชื่อมตัวนี้ใหม่ ทางชุดคีบนี่ก็ยื่นเฮ็ดหูมันออกมานะครับผม เอาน็อตขันใส่กันไว้นะครับ บ่ได้เบิ่งองศางวมหงายมันตัวละครับเมื่อกี้ บ่รู้ว่าองศางวมหงายนี่มันได้หน่อยได้หลายส่ำใดนะครับ ก็น่าจะตักขึ้น 10 ล้อได้ครับ ลักษณะนี้นะครับ ของเดิมเพิ่นปาดออกเบิดนะ นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลย นี่ครับ สำหรับผู้ใดที่มีรถคีบอยู่นะ เฮ็ดเป็นแบบติดตั้งชุดตักแบบนี้นะครับผม นี่เพื่อเป็นแนวทางครับ แนวทางของไผหลายท่านครับ เวลาใส่ก็ใส่ง่ายครับ แค่น็อตสี่ตัว เฮาก็ เวลาถอดเฮาก็ถอดน็อตสี่ตัวแล้วก็ถอยรถออกเลยนะครับ ยามสิใส่ก็ซุบเข้าไปเลยนะ ของเดิมนะครับ ถ้าจะถอดออกก็คือต้องถอดสลักสามจุดออกนะครับ นี่สลักยาว แล้วก็สลักสั้นนะ แล้วก็ขันไอ้แป๊บสายไฮดรอลิกนะครับผม ถอดออกสายหนึ่ง แล้วอีกสายหนึ่งม้วนกลับคืน ใส่แป๊บคู่กันมานะครับผม อันนี้ก็บ่ต้องถอด บ่ต้องไปแตะต้องอิหยังเลย ก็คือใส่น็อตสี่ตัวนี้พอ <laughs> แจ๋วเลยครับ อยากเบิ่งแต่องศางวมหงายมันนี่แหละครับ ว่ามันงวมหงายได้หน่อยได้หลายส่ำใด การติดตั้งมันเป็นจั่งใดนะครับ ว่ายกหนักๆ นี่ก็รู้สึกว่าสิหนักหนาไปจักหน่อยนะครับ หรือแม่นยางอ่อนบุ <laughs> นะครับผม ไป โอเคครับทุกท่าน เดี๋ยวคลิปนี้รีวิวไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวผมไปทำงานของผมก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ เพื่อเป็นแนวทางไปหลายท่านครับ สวัสดีครับ